คือที่แรกก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นคนมง เพราะว่ามันอยู่ดีๆก็มีรอบตอบคำถามโผล่มารอบหนึ่งรอบสองอะไรอย่างเงี้ย แต่พอสุดท้ายแล้ว เราก็กัดฟันสู้จนมันได้มงคาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องยอมรับว่าเราก็มีสะดุดบ้างอะไรเงี้ย เอาจริงๆไม่ได้ล็อกค่ะ แล้วก็เรื่องตอบคำถามรอบสองคนสุดท้าย พวกเราไม่ได้รู้กันมาก่อนค่ะ เดียวกับพี่วินาก็มองหน้ากันงงมันมาได้ยังไง
มีโอกาสทำไมอยู่ดีเปลี่ยนชุดคะ
ชุดแน่นมากค่ะทุกคน ใช่ต้องบอกว่าเขา fitting ชุดมาเพื่อที่จะให้มันรัดรูปแล้วก็เข้ารูปสวยงาม เวลาเดินมันจะได้แบบดูวิจิตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีมตั้งใจเอาพระแก้วมรกตขึ้นบนเวที
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นภาพจำของนางงามที่ตัวแทนประเทศทุกคนต้องไปไหว้ แล้วก็เอาดอกบัวเคาะหัวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เลยไหมเพราะแล้วครั้งแรกหลายๆคนแบบคาดเดาเอ๊ะเดี๋ยวจะเปิดประตูสู่นางงามหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่สรุปที่กลับมาก็คือ
ก็อยากให้มีลูกเล่นอยากให้ทุกคนได้แบบ เฮ้ยทำไมเขาแบบคิดอะไรใหม่ ๆ แบบนี้อะไรอย่างงี้ไง
พระแก้วมรกตมีนัยยะสำคัญทางวงการนางงามยังไงบ้างสำหรับเดลคะ
ไม่เดี๋ยวมองว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง แล้วก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วย แล้วก็มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ตัวแทนประเทศอ่ะก็อย่างว่าแหละค่ะเขาไปไหว้แล้วก็กราบไหว้เพื่อขอความแบบ เป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราอุ่นใจไปต่างประเทศเราก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวไงพระแก้วมรกตก็ต้องเป็นสิ่งหนึ่งที่คนไทยนึกถึงอยู่แล้วอะไร
อันนี้ใครเป็นคนต้นคิดหรือแบบมาคิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายๆคนก็แบบโอ้โหว้าวแล้วก็มีเสียงกรี๊ดกับเรื่องนี้เหมือนกัน
ต้นคิดออก
ก็ต้องเป็นพี่ปอนค่ะพี่ปอนเป็นคนออกแบบค่ะใช่ใช่
แล้วเราเห็นเนาะแต่คงยังไม่ได้เช็ค feedback เนาะหลายคนก็เอาไปเปรียบเทียบกับรูปเวอร์ชันเก่าที่มีการเอาพระแก้วมรกตเกิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ยัง อ๋อ เอ้ย
มีการโยงเกิดขึ้น
อ๋อยังไม่ได้เห็น feedback เลยค่ะ ยังไม่ได้จับโทรศัพท์เลยแต่เมื่อกี้ก็เข้าด้อมยังไม่ทันได้อ่านอะไรก็เรียกมาสัมภาษณ์
แต่ถือว่าโชคดีเนาะถูกพูดถึงกับชุดนี้อะไรเงี้ย
ก็ ดีค่ะได้เป็นไวรัล
ใช่แต่ก็มีดอกบัวติดตัวตลอดเวลา
ต้องมีค่ะต้อง keep character เดินออกมาตอน finale ก็อย่างนี้กลัวคนจะงงใช่ใช่ค่ะ
เคาะไว้
สำหรับเดลให้คะแนนตัวเองยังไงบ้างครับสำหรับในรอบชุดประจำชาติวันนี้ที่เรา present มา
โอ้ยเต็มร้อยค่ะ คือตั้งใจมากเพราะว่าชุดมันแน่นด้วยความที่เราตั้งใจแต่ว่า ชุดอาจจะไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่ก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็พอผลตอบรับมันออกมาแบบนี้ คนในด้อมก็ให้กระแสตอบรับที่ดีมากเดี๋ยวก็พึงพอใจค่ะ
ตอนหนูมีส่วนร่วมกับจุดนี้ไหม
เอาจริงไม่มีค่ะ <laughs> มีแค่ present ค่ะเรา represent ใช่
อ๋อ
จะมีโอกาสเห็นเดลอุ้มพระแก้วมรกตไหม
พี่ อาจจะยังนะอาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ
อาจจะพี่เอ็มก่อน
<laughs>
เออ อ่ะเป็นไงบ้างกับประกวดที่บ้านที่จังหวัดเจ้าภาพภูเก็ตในบ้าน
โหสนุกมากค่ะ แล้วก็กิจกรรมเยอะมากต้องบอกว่าแต่ละรอบคือตื่นเต้นแล้วก็สนุกสุดๆไปเลย เพราะว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอด <laughs> อืม
แล้วก็สมรางวัล QueenOfPHUKET
ที่นอภูเก็ตใช่ค่ะ
มงคาบ้านไปเลย
มงคาบ้าน คือที่แรกก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นคนมง เพราะว่ามันอยู่ดีๆก็มีรอบตอบคำถามโผล่มารอบหนึ่งรอบสองอะไรอย่างเงี้ย แต่พอสุดท้ายแล้ว เราก็กัดฟันสู้จนมันได้มงคาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตกใจไหมที่เขาประกาศว่าคะแนนเท่ากันเลย
ก็แอบตกใจนิดนึงค่ะ เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเราก็มีสะดุดบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าพอผลของกรรมการออกมาเป็นแบบนี้เราก็ยอมรับการตัดสินใจค่ะ แล้วก็สู้ต่อ
แล้วรอบสุดท้ายในการตอบคำถามเราสู้สุดชีวิตเพื่อให้ทันเวลาเลยใช่ไหม
สู้สุดชีวิตเลยค่ะ แต่เอาจริงๆในหัวเดลยังไม่มีอะไรเลย ตอนที่พี่วีนาตอบเดลยังคิดอยู่เลยในหัวว่าจะพูดว่าอะไรดีว่านอกจากคำที่ว่าอะไรปฏิบัติหน้าที่สักอย่างที่เดลตอบไป มันหยุดอยู่แค่นั้น แต่พอไมค์จ่อปากปุ๊บ มันต้องสู้เดลมันต้องสู้ <laughs> เดลก็เลยพ่นออกไปเลย ไม่รู้ว่า
พอมงลงปุ๊บคาบ้านมันก็มีกระแสแตกต่างออกมาเราเห็นไหมหลายๆคน
ใช่ ใช่ค่ะ
เราพูดถึงว่าเรา
มองว่า มันเป็นการแบบล็อกอะพูดง่ายๆว่าล็อกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นการบ้าง
เอาจริงๆไม่ได้ล็อกค่ะ แล้วก็เรื่องตอบคำถามรอบสองคนสุดท้าย พวกเราไม่ได้รู้กันมาก่อนค่ะ คือเรารู้แค่ว่าจะมีการตอบคำถามนะ รอบแรกรอบสองนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หาคนมงเลย แต่พอทีนี้ไปหน้างานอยู่ดีมีรอบ final มาfinal question มา แล้วก็ เดลกับพี่มีนาก็มองหน้ากันงงมันมาได้ยังไง แล้วก็เป็นการตอบคำถามแบบ เขาเรียกว่าตรงนั้นเลยหน้างานเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ซีเรียสไหมเดลเพราะว่าหลายๆคนมองตั้งแต่รอบ10โมงที่หนูตอบไม่ทันแล้วหลายคนก็วิจารณ์เอ้าเข้ามาได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
เดลก็มองว่ามันแล้วแต่มุมมองของคนนะคะ เพราะว่าเดลก็พยายามที่จะตอบให้ครบองค์ประกอบของคำตอบของคำถาม แต่ว่ากรรมการจะเห็นชอบยังไง เดลก็เคารพการตัดสินใจของกรรมการค่ะ
เครียดไหม
แต่คุณบอกที่บอกว่าเราได้มงเพราะว่าเราเป็นโควต้าเจ้าภาพ
กับ ได้หลาย
โอ้ไม่จริงค่ะ ไม่จริงเลย คือจริงๆพ่อไม่อยากให้บ้านตัวเองมงด้วยซ้ำจริง
เอ้าทำไมเกิดอะไร
เพราะว่าถ้ามันก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้ตามมาว่า เอ้ยทำไมมงคาบ้านล็อกมงอย่างนู้นอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเอาจริงๆคือวันนั้นพ่อยังอึ้งเลยว่าลูกสาวตอบได้ยังไง <laughs> พี่ปอนก็งงว่าไอ้เดี๋ยวตอบได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
หลายๆคนก็มองว่าคำตอบเราไม่แมทกับคำตอบวีนา มีกลายเป็นกระแส
มันคือตอบกันคนละมุมอะค่ะ แล้วแต่ความคิดของคนละของแต่ละคนด้วย คือเดลอาจจะตอบในเรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของอาหารการกิน พี่วีนาอาจจะมองในเรื่องของอนาคต เรื่องของคาสิโนแล้วก็เดลให้เป็นดุลยพินิจของทุกคนละกัน
แต่ตอนนี้ก็คือถือว่าสบายๆเพราะได้มงมาแล้วใช่ปะ
สบายไหม
ก็แอบนิดนึงค่ะ มันยังไม่สบายเท่าไหร่
เรากลัวไหมเพราะหลายคนมองว่ามงจังหวัดไอ้มง
มงเจ้าภาพแล้ว
ไอ้เนี่ย มงเจ้าภาพแล้วแต่จะไม่มงใหญ่
ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าทุกรอบมันเป็นการตัดสินใจใหม่ มันเป็นการแข่งขันรอบใหม่ๆเสมอ เราจบรอบขวัญใจภูเก็ตไปแล้ว ก็คือรอบนั้นเราจบการแข่งขันไปแล้ว อันนี้เรากำลังเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ใช่
อันนี้เขาปรับอะไรเป็นพิเศษไหมครับเหลือแค่ไม่กี่วันเอง รอบ prelim รอบ final
ก็พยายามมีสติให้มากขึ้นค่ะ แล้วก็จะพยายามฝึก speed ให้เยอะๆ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคิดว่าตอนนี้ตัวเองเหมาะสมกับมงกุฎ MissUniverse กี่เปอร์เซ็นต์
ให้ 90%
10%ไปไหน
ก็เรื่อง speed ค่ะ แล้วก็ <laughs> แน่นอนว่าเดลอะยังขาดเรื่อง speed อย่างที่ทุกคนรู้ค่ะ เดลย้ำมาตลอด แล้วก็เดลอยากเพิ่มความนิ่ง แต่ว่าถ้าถามว่าพร้อมเป็นตัวแทนไหมพร้อม 100%ค่ะ
แต่ในโพลเราก็ไม่หลุด
ไม่เคยหลุดเลย
ก็พยายาม
มีโอกาสได้จับมือด้วยหลายคนมองอะไรอย่างเงี้ยมันจะสร้างความกดดันให้กับตัวหนูเยอะมากขึ้นไหม
ใช่ ไม่ค่ะไม่เลย เพราะว่าเดลก็พยายามในทางของตัวเอง enjoy กับมันกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นใช่ค่ะ
อย่างรอบห้องดำหนูก็พูดความในใจกับตัวบอสณวัฒน์ไปแล้วว่า
ใช่ค่ะ คือรอบห้องดำมีแต่คนบอกว่าไม่ต้องกดดันนะ เดลก็บอกว่าเดลเป็นตัวเองค่ะ เดลไม่ได้กดดันเลย ใช่ ก็ตอบทุกอย่างที่อยากบอกบอสไปแล้วใช่ค่ะ
ตอนนี้เรามองตัวเองไว้อยู่ที่ไหนครับ
จับมือค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
จับมือใช่ไหม แล้วก็จับมือกับพี่วินัยอ่ะ
บอกไว้ในห้องดำ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
มีอะไรอยากจะฝาก แฟนที่ติดตามให้กำลังใจเราไหม
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เดลมาตลอด แล้วก็อยากจะฝากถึงแฟนๆ ใครที่ยังลังเลหรือว่ายังจะเข้าด้อมเดลดีไหมนะ ก็ฝากด้วยนะคะด้อมบาร์บี้เดลค่ะ รักเดลในแบบที่เดลเป็นเดลนะคะ เดลมีความ real มีความจริงใจแน่นอน แล้วก็อยากฝากเชียร์ในรอบต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือรอบ prelim แล้วก็รอบ final โค้งสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนมาติดตามความสนุกกันนะคะ ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะ
โอเคขอบคุณนะพี่
ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ